เราห้ามความคิดไม่ได้แต่เรามีสติรู้ทัน จิตโกรธขึ้นมาก็รู้จิตไม่โกรธก็รู้จิตโลภก็รู้จิตไม่โลภก็รู้ จิตหลงก็รู้จิตไม่หลงก็รู้ จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตหดหู่ก็รู้นะจิตเป็นบุญเป็นกุศลก็รู้รู้ทันเรื่อยๆ แล้วเราจะเกิดปัญญาเห็นนะว่าความปรุงแต่งทุกชนิดนะเกิดแล้วดับทั้งสิ้น ปรุงดีเกิดแล้วก็ดับ ปรุงชั่วเกิดแล้วก็ดับนะ พอเราเห็นซ้ำๆๆนะจิตก็รู้เลยความปรุงแต่งเหมือนภาพลวงตา เหมือนภาพลวงตาเท่านั้น เหมือนความฝันนะ ไม่มีจริง เป็นของที่แต่งขึ้นมาปรุงขึ้นมา ในสุดใจมันก็พ้นจากความปรุงแต่งนะเพราะมันรู้ว่าไม่มีสาระเหมือนถูกหลอกอะ ทุกวันนี้เราถูกหลอกให้รักถูกหลอกให้โกรธนะ ถูกอะไรหลอกนะถูกความปรุงแต่งหลอก หลอกให้รักหลอกให้โกรธ นะ หลอกให้ชอบนั้นหลอกให้เกลียดอันนี้นะ เนี่ยความปรุงแต่งมันหลอกเรา แต่ถ้าเราเห็นนะความปรุงแต่งทุกชนิดนะ ไม่มีสาระแก่นสารอะไร ปรุงดี มันก็อยู่ชั่วคราว นะ เวลาเราใจเราเป็นบุญเป็นกุศลสังเกตไหมมันก็เป็นบุญอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็เป็นบาปอีกแล้ว หรือใจเราชั่วมันปรุงชั่ว ก็ไม่ต้องไปตกใจให้รู้ทันเราอย่าไปเติมอาหารให้มันอย่าไปคิดตามมัน เราเห็นนะความปรุงชั่วอย่างความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาก็อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไป ในสุดเราก็รู้นะความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นเหมือนผีหลอกเราเท่านั้นเอง ไม่ใช่ของจริงจังอะไร ความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง จิตมันรู้ทันนะจิตมันก็เลยไม่ตกอยู่ใต้อำนาจความปรุงแต่ง นะ มันก็พ้นจากความปรุงแต่ง